นั่นนะครับ มาพอเฮียพอมา
ไม่เจ็บนะ
โอ้แป้งมาลูกขอเลย
เออนั่นของกว้างก็เดี๋ยวนั่นแล้วมั้ง
นี่ปะนี่กว่า
ดีนั่น
นี่ แต่นี่
มาอันปีมาเป็นต้นห้อง
หลักเข้าได้เข้าไอ้ หลักเข้า
อย่าทยอย
ออกก่อนมาใจบก
เออบ่เสือมาไม่โอ้เจ็บยังงัดไม่
เดี๋ยวเขาใจ
นี่ขอปก
ใจเสียมก่อนเนาะ
เดี๋ยวนี่ใจ ใส่เครื่องแล้วครับนี่
ขอขอบกนั่นก็ขอบกน้อยๆนะ
กว้างเหลือท่าน กว้างเต่า
ผมเรียนหนังสือจบกันย้อนเฮียลำนี่แล้วนี่
แล้วนี่นี่อันนี้อยู่เนาะ
รับส่งคนโดยสาร
แต่กันหลวงอันนี้นะ
อืม
ตายมั่ง
นี่กู
มากันนี่เส้นสามหมื่นกันนี่
นี่เพิ่มว่าไปอยู่ที่แนวครับนี่
แบบใจคุณ
เพิ่มว่าไปติดตามมาได้อยู่เนาะ
นั่นนี่
เออได้กัน
เก่งโลนั่น
ไปได้ไปได้ยกสนแล้วกัน ไปตาไปอย่างนี้นะแล้วร้อยได้น้ำได้อยู่นะ
อ๋อ
ไปตาไปอย่าง
เขากับแป้งลูกพ่อกันนะคือเป็นวิธีการมัน
มีก็แป้งมีก็
นี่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 
มาพ่อช่วยกันพ่อช่วย
นี่นี่ ดีดีงามงามผมลง
แมนมาบอกละ
แม่ สอง
นั่น
หนึ่ง
ได้ได้เอง
ขึ้นบนมาแล้วขึ้นบนมาแล้ว
นี่อยู่
นั่นไหน
ลุบลุบหน่อย
เกี่ยวเลขมาอยู่หน้ากันลูกเพิ่มเพิ่มป้า
ขึ้นแล้ว
เขาอย่าทายเขาอย่าขยายพอเลย
อ่า
อยู่หลัง
ขนาดกับไอ้นะ
อืม ผมหันละ ผมมันต้องเสาะมุมหาย
เดี๋ยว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 ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วนี่จ้ะ เดี๋ยวปั๊มรอกำ
ได้ตัวเดียวอยู่
จะมาบูรณะนี่งามเลยเนาะ
หันแล้ว